ลุกขึ้นไป ใครขวางทางมันหมดไป ไป คิดเหรอว่าแค่นี้จะต้านเขาได้ นี่ใครจะต้องตายแน่ ไปไป ฆ่ามันได้ไหม
ทิศตะวันตกโดนตีแตกแล้วทำไงต่อดีครับ
วิทยุบอกทุกคนให้กลับเข้าค่าย แจ้งให้นายสอนให้เตรียมรับมือไว้ไป ครับ ไป
ตามไปฆ่ามัน รอดแน่พระเจ้า วันนี้แกต้องตาย
มาเร็ว ไปหาทางออกฉุกเฉินเร็ว
ระวังค่ะ คุณพ่อคะ ทางนั้นต้านทหารดารันไว้ไม่อยู่เหรอคะ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยลูกพาทุกคนไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนที่รัฐลำธารเจ้าหญิงบาจารีดูแลท่านวาสินพร้อมเด็กพร้อมคนแก่ด้วย
เพราะพาลินคนเดียวอ่ะค่ายถึงโดนเจาะเข้ามา นี่พวกเรากำลังจะโดนถล่มเนี่ยเพราะพาลินเลย
ปาจรี นี่ไม่ใช่เวลามาโทษว่าใครผิด เราต้องช่วยกันพาทุกคนให้รอดก่อน
นี่พวกเราไปยิงสกัดทางด้านนี้ไปครับ ไปเร็ว
ไปค่ะ
พวกมันมากันเยอะค่ายเราคงแตกแน่ทำไงดีครับท่าน
พวกเราถอย
ท่านอดิศร นึกแล้ว ท่านต้องเข้ากับไอ้พวกกบฏใต้ดิน แล้วท่านจะเสียใจที่กระทำการโง่เขลาเช่นนี้ ฆ่ามัน เอาค่ายมันให้เรียบ ฆ่าทุกคน มันจะได้จบสงครามนี้สักที
ราชิต
บ้าเอ้ย
ท่านพัชระ ถึงเวลาที่ต้องสละค่ายหนีแล้วก่อนที่ทุกคนจะตายกันหมด
ถ้าเกิดว่าเราหนีถ้าบอกว่าเราพ่ายแพ้
การหนีไม่ใช่การพ่ายแพ้แต่การดันทุรังทั้งไม่มีทางชนะนั่นคือการพ่ายแพ้
ทุกคนไปรออยู่ที่ทางออกแล้วเราต้องสละค่ายแล้วไป โอ้ทุกคนสละค่ายไปทางตามไป
เร็ว เผาค่ายมันเอาเหลือในขี้เถ้าเลย ฟารุสมากับข้าอย่ามันรอดจากค่ายนี้ไม่ได้
ใกล้ถึงทางออกแล้ว หลบแล้วหลบแล้ว บ้านไม่ไหวแล้ว ระเบิดเหรอใครมีระเบิดบ้าง
ระเบิดไม่มีครับ ระเบิดอยู่คลังครับ คลังอาวุธอยู่ไกลครับไปเอาไม่ทันแล้วครับ
แต่ที่เรือนพักพ่อยังมีอยู่บ้างนะ
ถ้างั้นฉันเป็นคนไปเอาเองหัวแสงดูแลทางนี้นะ
เจ้าหญิงระวังไปเจ้าหญิงอันตรายเจ้าหญิง
ฝากทุกคนด้วยฉันจะไปช่วยปัจจรี
คุณลำธารจะไป
ทำมาทำไมอะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังบ้างสิเจ้าหญิงเป็นอะไรไปประชาชนจะอยู่ยังไง
ไม่ต้องมาสอนฉันฉันดูแลตัวเองได้ เฮ้ย ระเบิดมีแค่2 ลูกเหรอ ไป เฮ้ย
เฮ้ย
เราจะรอดยังไงเนี่ย
วางอาวุธ ลำธารพระเจ้า
โอ้ยไอ้สองสาวนี่จะมาทำมะเขือเผาอะไรแถวนี้นะฮะไปเร็ว
ไป
ไปไป ไป ไป
เห็นไหมเห็นไหมพ่อตามาช่วยแล้ว
ไปทางออกแล้วทุกคนไป
ไปเร็วเร็ว
เร็ว ไป
ไปเร็ว
ไป
ท่านไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมยิงคุ้มกันให้
ได้ท่านวสิงห์เชิญ
ขาไป ตามไปขาไป เร็วมาในนี้ ไปเข้าเลย เข้าไปเร็ว
เร็ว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  เร็ว เชิญเชิญเอาไปไป ไป ไป ท่านวสิงห์ไป เฮ้ย
เจ้าสองคน ตามไปฆ่าเพชรลากับพวกที่เหลือไป ได้ไป บ้า เร็วเร็ว ไปเร็ว พูดนะตายซะเถอะมึง ทาริน ไปเถอะ ฆ่ามัน
ฉันขอโทษที่ทิ้งทุกคนไป แต่คราวนี้ต่อให้ทุกคนรวมหัวกันขับไล่ฉัน ฉันก็จะไม่ทิ้งพวกเราไปไหนอีกแล้ว ไปหนีเร็วก่อนที่พวกมันจะตั้งหลักทันแล้วเร็ว หนีแล้ว
มันไปไหนกันหมดวะ ทำไมไม่เห็นมีใครเลยเว้ย บ้าเอ้ย
นำทางเอาระเบิดมา เร็ว
เฮ้ย มีอยู่แค่2 ลูกเหรอ เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ใช้เวลาคับขันเท่านั้น
ก็ตอนนี้นั่นแหละทับจนขันจะแตกอยู่แล้ว ฉันจัดการเอง
เฮ้ยระเบิดลบลบ
เฮ้ยไม่ได้ถอดสลักดีกว่า
โอ้ยทำไมไม่ถอดสลักก่อนแล้วมันจะระเบิดไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยฉันลืมอ่ะ
นี่รีบหนีไปทางออกฉุกเฉินที่สองก่อนเร็วไป ยิงมัน ไป ไปเลยไป
พัชระแล้วพัชระหนีก่อน
ไปไปไป โอ้ย
พัชระ ไปเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวครับระวังครับ
เร็วเข้ามุ่งหน้าไปที่ค่ายสำรองทางทิศตะวันตกเวคินพาชวนไปก่อนเร็ว
ไปทุกคน
ไป
ไปลูกไป
ไป เร็ว
เดี๋ยวแล้ว พัชระกับทุกคนที่เหลือล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงท่านลุง พัชระมีแผนที่ค่ายสำรองอยู่ติดตัวเราทุกคนจะไปรวมกลุ่มกันที่นั่นแต่ตอนนี้เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้แล้วเราต้องไปถึงที่ค่ายให้ได้
ระวังมันมาแล้ว
ท่านโกสินทร์ระวัง
พ่อที่สอนพาท่านวาสินีไปก่อน ฉันจะยิงคุ้มกันไว้ให้ หนีไปสิไป ท่านผู้ชนะ รีบหนีไปสิ
ไม่เจ้าคนเดียวต้านพวกมันไม่อยู่หรอกพาลิน
ท่านผู้ชนะ ฉันบอกให้พี่ตามทุกคนไปหนีไปก่อน
ไม่ถ้าจะไปเราต้องไปพร้อมกัน พาลิน เราล่อพวกมันให้ตามเราไปถึงนู่นก่อนดีกว่าไปเร็ว
ทางนี้ ระวัง คุณฉวยโอกาสคุณจูบผมอ่ะ
บ้าฉันไม่ได้ตั้งใจ
คุณจูบผม
ไอ้บ้า
คุณมาจูบผมอ่ะผม เฮ้ย มานี่ มานี่ ไอ้ที่คุณขโมยจูบผมเมื่อกี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวมีเคลียร์
เคลียร์อะไรล่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่า
นี่หลบหลบกัน
ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ไปเร็ว วาง หลบนี่กัน โอ้ยยืมปืนก่อน มา โอ้ย กระสุนไม่มีทำไมไม่บอกอะ
แต่ทำไมไม่ถามเล่านายซ่าเองอะ
ไปเร็ว
พัชระ พัชระ พัชระ
ลำธารหนีไปก่อนเร็ว
ไม่เราคุณล่ะคุณจะไปเอาของเหรอไม่ต้องเอาแล้ว
ผมบอกให้หนีไปไง
พัชระ
ลำธารหนีไปเร็ว ไป